เจริญพร ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ผู้เลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย มั่นคงในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าและพระอริยสงฆ์เจ้า นอบน้อมนำกายวาจาใจมาเปล่งวจี กล่าวคำนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสมาทานรักษาศีลยึดไตรสรณคม คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ภายในใจของตนอย่างประเสริฐและสมา ทานศีลห้าบัง ศีลแปดบังตามอัตยาศัยศรัทธาของ ญาติโยมทุกท่านณวันนี้ การที่ท่านญาติโยมทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันก็เพื่อที่จะได้ ประกอบกิจกรรมการกองบุญและกองกุศล ให้เกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของเราทุกคน เพราะว่าการมาฟังธรรมะในวันธรรมสวนะ นับว่าเป็นกิตติชาววุฒิพุทธทั้งหลายต้องยึดถือปฏิบัติ วันพระมีไม่กี่วันต่อสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์มีวันพระหนึ่งครั้งเดือนหนึ่ง4 ครั้ง ปีหนึ่งก็40 กว่าครั้งเพราะฉะนั้น เราควรจะ นำวันพระนี่มา ฝังอยู่ในใจมาพัฒนาอยู่ในใจเพราะวันชาวบ้าน300 กว่าวันเนี่ยมีแค่ไม่กี่วันสำหรับวันพระ เราก็ให้ความสำคัญเพราะวันพระเนี่ยเป็นวันธงชัย ในการทำประโยชน์ แห่งการสะสม บุญและกุศลให้กับชีวิตตนเอง คนเรานี่ถ้าไม่มีบุญแล้วเนี่ยชีวิตก็จะอยู่ได้ยาก ได้ลำบาก ขัดสน เพราะมาชีวิตมนุษย์ทุกคนต้องอาศัยพึ่งบุญ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิตาวติปณินันติบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งปวง ฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย ร่างกายต้องอากาศต้องการอาหารทางกาย บริโภคข้าวปลาอาหารโภชนาการ ตามสมควร โภชเนมัตตัญญุตา ให้รู้ประมาณในการกินการบริโภค ฉะนั้น ส่วนด้านจิตใจก็ต้องการอาหารใจคือ ต้องการพระธรรมคำสั่งสอน เรียกว่าธรรมโอสถ ฟอกจิตฟอกใจทำให้จิตใจอบอุ่นทำให้จิตใจ ผ่องแผ้วทำให้จิตใจเจริญยิ่งขึ้น อันนี้เรียกว่าอาหารใจก็คือธรรมโอสถที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ให้เราทั้งหลายเดินในทาน ศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นหลักสำคัญ ของเราชาวพุทธทุกคน บางท่าน บางคน ไม่สนใจ กับในวันพระ ประเทศศรีลังกา เป็นประเทศเล็กนิดเดียว แต่เขาเอาวันพระมาเป็นวันหยุดของราชการ เขาให้ความสำคัญ วันพระมากๆแต่บ้านเราเมืองเรา ก็เอาไปใช้อยู่ครั้งหนึ่ง สมัยศาสดาติสสะ มหานายกะ แห่งศรีลังกา สยามวงศ์ ได้ สมาคมคุ้นเคยกับ พระพิมลธรรม อาจอาสภะมหาเถระ ภายหลังก็เป็นสมเด็จพุทธาจารย์ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราช ก็ได้นำวัฒนธรรมนี้มาใช้ สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม และประกาศให้ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา ลงประมาณ 23 เมษายน 2493 ประมาณนั้นนะถ้าผิดพลาดก็ต้องขอไปจำไม่ค่อยได้ แต่ก็เป็น วันเรียกว่าวันพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติของชาติไทย มาครั้งหนึ่ง แล้ว ต่อมา ก็ไม่ได้ทราบด้วยเหตุหนึ่งเหตุใด เพราะเปลี่ยนแปลงการปกครอง สมัยก่อนนี้ ปกครองระบบ พระราชบัญญัติ 2484 มีสังฆมนตรี ว่าการศึกษาว่าการปกครองสาธารณูปการเผยแผ่ นี่ เหมือนกับทางโลกรัฐมนตรี แต่เมื่อจอมพลสฤษดิ์ปฏิวัติขึ้น ก็ได้ประชุมปฏิวัติการศาสนากฎหมายไปด้วยเขียนกฎหมายขึ้นหนึ่งฉบับ ในปี 2505 เรียกว่าฉบับเผด็จการ มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ เรียกว่ามีมหาเถรสมาคม มีแต่ตัวรัฐบาลเนี่ยไม่มีตัวฝ่ายค้าน จะทำอะไรก็ทำมาจะทำตั้งอะไรก็ตั้งไป เรียกว่า องค์กรของมหาเถรสมาคมนี่ ถ้าจะออกกฎหมาย แต่ไม่มีฝ่ายค้าน ไม่มีฝ่ายที่จะ เสนอแนะรับฟังจากข้างล่างมันจึงอาตมาจึงบอกว่าเป็น ระบบกฎหมาย พระราชบัญญัติ ที่เผด็จการ ไม่ฟัง เสียงผู้ ข้างมาก ในด้านการคณะสงฆ์ การปกครองลักษณะนี้ ก็ดี สร้างอย่างเดียวแต่มันไม่ได้ผล เพราะว่า ทางล่าง เขาไม่ได้ร่วมคิดร่วมทำมาด้วย ออกแต่กฎหมายออกแต่ระเบียบ ออกแล้วใครจะทำหรือไม่ทำไม่รู้ ไม่ได้พัฒนาการใดๆ ฉะนั้น เราท่านทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชน ก็ต้องมาร่วมกันพัฒนา ในการจะ ย่อยกพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงไว้สถาพร ตามพุทธประสงค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการที่พุทธบริษัทของพระองค์ ได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้ว นี่แหละ เป็นหลักสำคัญ คนเรา บ้านเมืองใดๆก็แล้วแต่ จะเจริญวัฒนาถาพรขนาดไหน แต่ถ้าไม่มีคุณธรรม เป็นหลักสำคัญ ในการบริหารการ บ้านเมืองก็ดีองค์กรศาสนาก็ดี ก็จะทำให้องค์กรนั้น บ้านเมืองนั้น ไม่แข็งแรง ประเทศชาติบ้านเมือง ที่เป็นอยู่ตามยุคตามสมัยปัจจุบันนี้ เรียกว่าระบบ เทคโนโลยีเจริญ โซเชียลมีเดียมากมาย คนเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาเอกมากมายมีความรู้มีความสามารถแต่ไม่มีคุณธรรม พอสมควร จึงทำให้ ระบบองค์กรบริหารองค์กรทั้งหลาย ทำลายความยุติธรรมให้ล้มเหลวไป บ้านเมือง หรือองค์กรต่างๆ ถ้าความยุติธรรมล้มเหลว องค์กรเหล่านั้นก็จะพบจุดจบคือบรรลัย ชีวิตคนเราก็เหมือนกันแหละ จะต้องมีคุณธรรมอย่างน้อยมีศีลห้าประจำจิตประจำใจ รักษาไว้ให้ได้ ศีลห้าข้อเนี่ย เป็นกฎหมายประจำชีวิตของมนุษย์ทุกคน ที่จะต้องละเมิดไม่ได้ ถ้าละเมิดแล้วเป็นพัง เป็นอันเสื่อม เป็นอันที่ไม่น่าเคารพไม่น่านับถือ ศีลห้าจึงเป็นกฎหมายควบคุมความประพฤติของ มนุษย์ชนทั้งหลายได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นต้นแบบ แห่งการเสียสละ ประโยชน์สุขส่วนพระองค์ แต่พระองค์ทรงกระทำเพื่อประโยชน์สุขของมหาชน ทั่วโลก จนได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาเอกของโลกณ ปัจจุบันนี้ และประกาศพระพุทธศาสนาขึ้น ให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว และวางหลักธรรม ให้เป็นธรรมนูญชีวิต แก่ชาวโลกทั้งหลาย และผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนแล้ว ก็ย่อมในมรรคผล ได้ตรัสรู้ ตามที่ประพฤติและตามปฏิบัติ อันนี้เรียกว่าพระพุทธก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีเกิดขึ้นจาก ความเสียสละ ประโยชน์สุขของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้น ดำรงพระ อิทยายศเป็นพระสิทธัตถราชกุมาร พระราชโอรสแห่ง พระเจ้าสุโธทนะแห่งกบิลพัสดุราชบุรี กับพระนางเจ้าสิริหามายา ก่อนพุทธศก 80 ปี ก่อนพุทธศก 81 ปี ซึ่งพระพุทธเจ้า ทรงอุบัติขึ้นในตระกูล ของพระราชามหากษัตริย์ ได้รับการศึกษา ศาสตร์ศิลป์มากมายจบศาสตร์ศิลป์มากมาย และจึงได้ออกผนวด เพื่อประกาศสัจธรรม ก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนี้เอง แต่ขณะนี้บ้านเมือง ทุกยุคทุกองค์กร มีข่าวสารที่ทั้งทางโลกและก็ดีตาม องค์กรศาสนาก็ดีองค์กร ฝ่ายบ้านเมืองก็ดี มีจุดบกพร่อง หลายอย่าง มีจุดบกพร่อง ที่ทำให้ เกิดความแตกแยก เกิดความ ทำลายความยุติธรรม ของสังคม ลงไปมากมาย ก็เพราะคนไม่มีคุณธรรม คนเห็นแก่ตัวการเห็นแก่ตัวของคนนี่แหละมันจึงขาดศีลขาดธรรม คนขาดศีลขาดธรรมนี่แหละจึงทำให้ สังคมแตกแยกทำให้สังคมหย่อนยานทำให้มนุษย์ มีคุณสมบัติลดน้อยถอยลง ยังเหลือของความเป็นคน ส่วนความเป็นมนุษย์คือผู้ประเสริฐ คิดก็ดีทำก็ดีพูดก็ดีล้วนมาจาก ความประเสริฐและทรงไว้ซึ่งความจริงเที่ยงธรรมยุติธรรม นี่คือหลัก พุทธศาสนา แต่บัดนี้ความเที่ยงธรรมความยุติธรรมอ่อนแอลงขาดแคลนลง ก็ทำให้ องค์กรที่บริหารประเทศชาติบ้านเมืองอ่อนแอตามลงไปด้วยเรียกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อก่อนสมัยก่อนรัฐมนตรีโอ้ยคนยกย่อง เป็นรองรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคนให้ความเกรงอกเกรงใจเพราะว่าเกรงใจในคุณธรรม ไม่ใช่เกรงใจในตำแหน่งนายกแล้วนะเกรงใจให้ความเคารพนับถือในคุณธรรมของบุคคลผู้ ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีตลอดถึงข้าราชการถึงผู้ว่าในอำเภอสมัยก่อนเนี่ย ก็จะให้ความยกย่องแต่เดี๋ยวนี้คนที่ไปดำรงตำแหน่ง ดังกล่าวมาแล้วเนี่ยขาดแคลนคุณธรรม และ เป็นผู้ที่ ทำงานบริหารราชการก็ดี เป็นไปด้วยความไม่ กระต้อนกระแท่น ไม่สมบูรณ์นัก อย่างที่เราได้เห็นกันมานั่นแหละ คนมีพวกมีพ้อง ก็ อยู่ในขั้นที่ อยู่เหนือ กฎหมายบ้านเมือง อันนี้แหละจะทำให้บ้านเมืองเหลวแหลก ทำให้มหาชนเกิดความแตกแยก เพราะว่าความไม่เที่ยงธรรมความไม่ยุติธรรมของผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองนี่แหละ ทุกชั้นทุก รอบทุกขนาดแต่ละระบบตั้งแต่ท้องถิ่นขึ้นไปตั้งแต่ท้องถิ่นระดับอำเภอตำบล จนถึงจังหวัดจนถึงประเทศชาติบ้านเมืองถ้านักบริหาร ขาดคุณธรรม มีความรู้มีความสามารถแต่ไม่มีธรรมาภิบาล ก็ทำให้ องค์กรเหล่านั้นล้มเหลวไป แม้แต่คนก็เหมือนกัน ไม่มีศีลห้าไม่มีคุณธรรมเนี่ยประจำจิตประจำใจ ก็ทำให้บุคคลเหล่านั้น หมดประสิทธิภาพ ขาดคุณงามความดี ออกไปจากตัวตน จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ ของในตำแหน่ง ในยศ ในหน้าที่น้อยลง น้อยลง ความมีความเป็น ความเด่นความดัง ถ้าตั้งอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและสุจริต ก็จะทำให้สิ่งเหล่านั้นขลังทำให้สิ่งนั้นศักดิ์สิทธิ์ ขลังและศักดิ์สิทธิ์นี่แหละจะดลบันดาลความสำเร็จให้บังเกิดแก่หมู่คณะตลอดถึงประเทศบ้านเมืองได้ง่าย ส่วนถ้าคนไม่มีความขลังไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ จะพูดอะไรไปคนก็ไม่กลัวตรากฎหมายเท่าไหร่คนมันก็ไม่เกรงใจหรอก เพราะคนเหล่านั้นมันไม่มีคุณธรรม มันจึงไม่มีใครเกรงใจใคร สิ่งที่เขาเกรงเนี่ยสิ่งที่เขากลัวเนี่ยเขากลัวความถูกต้อง และเขากลัวบุคคลที่ปฏิบัติ ตรงต่อกฎหมายและศีลธรรม บุคคลไหนไม่เคารพกฎหมายบุคคลนั้นก็ไม่น่าที่จะเคารพนับถือ บุคคลเหล่าใดเคารพกฎหมายก็มีศีลและมีธรรม บุคคลเหล่านั้นก็น่ากราบน่าไหว้น่าเคารพนับถือ การที่ท่านญาติโยมทั้งหลาย มาพร้อมใจกันเพื่อกัดสนิม ใจให้หมดออกไป ให้คงเหลือแต่แก่นสารให้รู้เท่าตามทัน ของอารมณ์ต่างๆด้วยการฝึกจิตฝึกใจ ตามพุทธภาษิต รับรองว่าจิตตังทันตังสุขาวหัง จิตเมื่อได้รับการฝึกฝนมาดีแล้ว ก็ย่อมจะนำความสุขมาให้ ด้วยประการทั้งปวง แต่ถ้าจิตสกปรก คิดก็ไม่ดีทำก็ไม่ดีพูดก็ไม่ดี อย่างนี้ก็จะทำให้ ค่าของความมนุษย์ด้อยลงไป ผู้หวังความเจริญในชีวิตจะต้องตัด ตัวความอยากได้อยากมีอยากเป็นให้ลดน้อยถอยลง และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ตนซะก่อน ให้ครบสมบูรณ์ แล้วจึงบำเพ็ญตนให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ เป็นสิ่งที่ควรกระทำ ยกย่องเช่น หน้าที่ของชาวพุทธ ก็ต้อง ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ในสิ่งที่ดี คนถ้ามีการเจริญภาวนาก็คือการปรับประพฤติ ตัวให้ดีขึ้น และปฏิบัติตัวให้ดีขึ้น ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสั่งสอน ว่า ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นผู้เจริญ ผู้นายพระธรรม เป็นผู้เสื่อม ท้ายสุดก็จะถึงจุดจบคือบรรลัยแห่งชีวิตหายนะ เพราะขาดธรรมะ ฉะนั้นคนมีธรรมะเป็นผู้เจริญนี่แหละ เป็นจุดสำคัญ สำหรับการดำเนินชีวิต หลักธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่แน่แท้แน่นอน สำหรับที่ทุกคน ควรรู้